สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าคลิปนี้ครับเรามีรถตู้เก่าคลาสสิกครับนะมาชี้เป้ากันนะครับ วันนี้เรามี Toyota Litace ครับนะ ซี เอ็ม สามสิบห้า นะครับนะมาชี้เป้ากันครับคันนี้เป็น รถตู้สีขาวเดิมๆบางๆครับนะเครื่องก็เป็นเครื่องเดิมครับ หนึ่ง ซี ครับดีเซลครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ คันนี้ระบบความร้อนนี่ยังไม่ขึ้นครับนะใช้ได้ปกติครับ เกียร์เป็นเกียร์กระปุกห้าเกียร์ครับ เจ้าของบอกเคยทดลองวิ่งแล้วได้หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ ได้สบายนะครับนะ ทะเบียนนี่มีชุดโอนเอกสารครบครับภาษีนี่ปีหกหกครับ ป้ายนี่เป็นป้าย ประมูลมานะครับนะเป็นเลขเบิ้ลครับเก้าเก้าสี่สี่นะ จดบรรทุกเรียบร้อยครับ แอร์นี่ติดตั้งใหม่ทั้งหมดนะครับนะตู้หน้าตู้หลังนี่เย็นฉ่ำทั้งระบบนะครับเจ้าของ ลงละเอียดไว้แบบนี้นะครับนะท่อก็ทรงญี่ปุ่นครับสแตนเลสทั้งเส้นนะครับนะช่วงล่างแน่นๆครับโหลดลงสองนิ้วนะครับ ก็ล้อก็เป็นล้อกล้วยขอบสิบห้าครับ เบิกใหม่มาครับนะยางก็เพิ่งเบิกใหม่ครับ วิ่งน้อยครับไม่ถึงพันโลครับพวงมาลัยคันนี้ อ่าเป็นพวงมาลัยขาวนะครับ หัวเกียร์นี่ก็เป็นอะคริลิกครับแนวญี่ปุ่นนะครับนะ คันนี้เจ้าของตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทครับนะ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทก็ ใครสนใจก็สามารถติดต่อไปได้เลยผ่านลิงก์ Facebook เจ้าของรถด้านล่างคลิปครับมีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยนะติดต่อได้โดยตรงเลยครับนะ ก็ใครอยากจะได้คลิปเพิ่มเติมก็สอบถามไปทางข้อความทาง Facebook เจ้าของรถเลยนะครับนะทางเรานี้ก็จะเน้น ให้ติดต่อกับทางข้อความทาง Facebook ครับจะได้ รู้จักตัวตนกันด้วยนะครับนะแล้วก็จะมี หลักฐานพูดคุยอะไรกันจะได้ มีไว้ยืนยันกันครับนะเวลาซื้อขายครับทาง ผ่านออนไลน์แบบนี้ครับหลักฐานแนวนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญนะครับ โอเคคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ